พ่อแม่อย่างเราต้องรู้จักรอให้เป็นเย็นให้พอเพื่อความสำเร็จที่แท้จริงของลูก Bob's Talk สวัสดีครับ ผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่ครับยังคงเดินหน้าในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมและการพัฒนาลูกหลานของเราครับให้กลายมาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพในอนาคตกันต่อไปนะครับพ่อแม่ทุกๆคนคงจะฝันอยากจะเห็นลูกประสบความสำเร็จในชีวิตอนาคตข้างหน้านะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พ่อแม่ก็พยายามที่จะสรรหาสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่ดีให้กับลูกอยู่ตลอดเวลาเพราะนั่นจะเป็นประสบการณ์และก็จะเป็นเครื่องชี้นำทางเพื่อให้ลูกเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จของเขาได้และเมื่อลูกของเราประสบความสำเร็จได้พ่อและแม่อย่างเราก็คงจะคิดนะครับว่านี่ก็คือความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งซึ่งเป็นขั้นที่ยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับการเป็นพ่อและแม่วันนี้ผมมีเรื่องราวของคุณพ่อท่านหนึ่งครับซึ่งเป็นแรงบันดาลใจสำหรับพ่อม้าน้ำอย่างผมได้เป็นอย่างดีนะครับคุณพ่อท่านนี้เองเป็นคุณพ่อของน้องทันครับที่หลายต่อหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเด็กหญิงที่ไปเรียนที่ประเทศสิงคโปร์แล้วไปประสบอุบัติเหตุตกลงไปในรางรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าทับทำให้ต้องถูกตัดขาทิ้งทั้งสองข้างแต่เรื่องราวที่ผมนำมาเสนอนั้นคือเรื่องที่เกิดก่อนเหตุการณ์นี้ครับและเป็นเรื่องที่คุณพ่อนั้นสามารถสร้างน้องทันให้กลายเป็นเด็กที่เก่งและมีความสามารถก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ครอบครัวนี้มีลูก2คนครับเป็นลูกสาวทั้งคู่และคุณพ่อก็เลี้ยงดูมาเหมือนเหมือนกันครับแบ่งปันในสิ่งที่สามารถให้กับลูกได้เท่าๆกันส่งลูกเรียนโรงเรียนที่มีคุณภาพเหมือนเหมือนกันครับ แต่แตกต่างกันเหลือเกินครับที่ลูกสาวคนโตนั้นกลายเป็นเด็กที่มีความสำเร็จเรียนก็เรียนเก่งได้อันดับ1อันดับ2ของห้องนะครับเล่นกีฬาก็เก่งด้วยขณะที่น้องทันคนเล็กกลายเป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะไม่เอาไหนนะครับเรียนก็เรียนได้เกือบรั้งท้ายของห้องกีฬาก็ไม่เอาดนตรีก็ไม่เล่นเล่นแต่เกมเพียงอย่างเดียว เมื่อพ่ออยู่ในสถานการณ์แบบนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าพ่อคงจะมีความรู้สึกวิตกกังวลพอสมควรแล้วครับว่าจะทำอย่างไรทำให้ลูกคนเล็กนั้นเก่งเหมือนพี่คนโตแต่สิ่งที่คุณพ่อน้องทันทำคือไม่ทำอะไรครับและคุณพ่อรอคอยเพื่อให้ลูกเติบโตด้วยตัวเองแปลกใจใช่ไหมครับว่าทำแบบนี้แล้วลูกจะเก่งได้อย่างไรมาดูเคล็ดลับของคุณพ่อน้องทันกันนะครับเคล็ดลับที่คุณพ่อบอกไว้นะครับก็คือเขาพาลูกไปเจอกับสถานการณ์ที่คนอื่นประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่สาวประสบความสำเร็จก็ได้ชื่นชมแต่สิ่งที่คุณพ่อไม่ทำต่อคือไม่บอกให้น้องทันหรือว่าลูกสาวคนเล็กบอกว่าดูตัวอย่างของเขาไว้สิทำตามเขาสิจะได้เก่งเหมือนเขาสิ่งที่คุณพ่อไม่สานต่อแบบนี้เพราะคุณพ่อเข้าใจดีครับว่าลูกแต่ละคนไม่เหมือนกันครับแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าไม่จำเป็นที่ลูกคนเล็กจะต้องไปเก่งเหมือนพี่สาวคนโตแต่สิ่งที่คุณพ่อแสดงให้เห็นและพาน้องทันไปสัมผัสกับบรรยากาศแบบนั้นก็เพื่อให้ซึมซับอยู่ในหัวใจอยู่ตลอดเวลาครับว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จขึ้นมานั้นเขาก็จะได้รับโอกาสที่คนรอบข้างชื่นชมเขาแบบนั้นเช่นเดียวกันโดยที่ไม่ได้พูดครับ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกครอบครัวด้วยครับอย่างเช่นพาน้องทันไปสัมผัสกับประสบการณ์ด้านนอกไปเห็นเวทีการแข่งขันไปเห็นผู้ที่เขาประสบความสำเร็จรวมถึงให้ลูกชื่นชมบุคคลเหล่านั้นด้วยเช่นกันนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการหยอดกระปุกทำให้ลูกเห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของคนทั่วไปโดยที่ไม่สร้างแรงกดดันให้กับลูกคนเล็กแม้แต่น้อยเพราะพ่อไม่เปรียบเทียบใดๆว่าลูกจะต้องเป็นแบบนั้นลูกจะต้องทำแบบนี้แต่คุณพ่ออาศัยหลักการนิ่งให้พอและรอให้เป็นครับนิ่งเพื่อที่จะทำให้ลูกได้ซึมซับและคิดด้วยตัวเองรอให้เป็นนั่นหมายความว่าคุณพ่อรอจนกระทั่งลูกเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาในตัวเองโดยที่พ่อและแม่นั้นไม่จำเป็นจะต้องไปกระตุ้นมากจนเกินไปจนทำให้กลายเป็นแรงกดดันสำหรับลูกซึ่งคุณพ่อก็บอกเลยนะครับว่านั่นจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ผมรู้เลยนะครับว่าการที่พ่อแม่นั้นพยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้มาซึ่งความสำเร็จแต่ถ้าความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดจากภายในหัวใจของลูกเองความสำเร็จนั้นก็ไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริงนะครับเพราะว่าลูกนั้นไม่ได้สร้างมันมาด้วยตัวเองและหลายต่อหลายครั้งที่พ่อและแม่อย่างเราทำเรื่องผิดพลาดโดยการไปเปรียบเทียบความสำเร็จของคนอื่นกับลูกของเราว่าทำไมลูกของเราถึงทำไม่ได้แบบนั้นลูกก็ทำแบบนี้สิถึงจะเป็นแบบนั้นได้นั่นคือการออกคำสั่งเพื่อให้ลูกต้องทำตามความต้องการของพ่อและแม่ครับและเมื่อลูกไม่ทำตามและไม่ประสบความสำเร็จเหมือนที่พ่อและแม่ตั้งความหวังไว้คนที่เสียใจมากที่สุดก็คือพ่อและแม่อย่างเราเนี่ยแหละครับและแน่นอนความเสียใจความผิดหวังนั้นก็ก่อให้เกิดแรงปะทะกันระหว่างเรากับลูกพ่อแม่ก็มักจะโทษลูกว่าลูกไม่พยายามเพียงพอมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จลูกก็มักจะโทษพ่อแม่ว่าทำไมพ่อแม่ต้องมาตั้งความหวังเหล่านั้นด้วยทั้งที่ไม่ใช่ตัวเขาคุณพ่อน้องทันเปรียบเปรยลูกอย่างนี้ครับว่าเหมือนกับลูกเป็นบัวสี่เหล่าเนี่ยแหละครับไม่รู้ว่าตอนนี้เวลานี้ลูกอยู่ในสถานะบัวเหล่าไหนกันแน่เป็นบัวที่พ้นน้ำและเบ่งบานแล้วหรือเป็นบัวที่ปริ่มน้ำรอเวลาที่จะพ้นน้ำและเบ่งบานต่อไปหรือว่าเป็นบัวใต้น้ำที่ต้องรอเวลาสั่งสมจนมีความพร้อมโผล่พ้นน้ำแล้วถึงจะเบ่งบานในอนาคตหรือจะเป็นบัวที่อยู่ใต้โคลนตมที่ต้องรอเวลาและฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในตัวเขาจนกระทั่งเขาสู้ขึ้นมาให้พ้นน้ำแล้วก็เบ่งบานได้ในที่สุดนี่คือเวลาที่พ่อแม่อย่างเราต้องรอครับการเร่งมากจนเกินไปนั้นไม่เป็นผลดีครับแต่การไม่เร่งใดๆเลยก็ไม่ใช่ผลดีเช่นเดียวกันดังนั้นการเร่งคือการเร่งไปที่ความรู้สึกความทรงจำของเขาไม่ใช่การเร่งด้วยคำพูดและความหวังที่เราให้ลูกไว้บนบ่า แล้วก็รอจังหวะที่ลูกมีความพร้อมที่จะขับเคลื่อนจากพลังภายในในตัวให้โผล่พ้นน้ำเพื่อเบ่งบานจังหวะนั้นแหละครับเป็นจังหวะที่ดีที่พ่อและแม่อย่างเราจะต้องให้ปุ๋ย เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เสริมพลังในใจให้ลูกโผล่พ้นน้ำด้วยตัวเอง และมีแรงขับเคลื่อนจากพ่อแม่โอบอุ้มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งนั่นจะทำให้ลูกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และเนี่ยแหละครับคือเคล็ดลับที่ผมนำมาฝากนะครับที่พ่อแม่อย่างเราน่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิต แล้วก็ทำให้พ่อแม่อย่างเราสร้างลูกที่มีคุณภาพภายใต้สิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาต้องการ พร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคในอนาคตข้างหน้าด้วยตัวของเขาเอง และนั่นจะเป็นเครื่องบอกครับว่าพ่อแม่อย่างเราทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ปกครอง ผู้ประคอง และผู้เฝ้ามองอย่างสมบูรณ์ และนี่คือความสุขที่เราควรได้รับในฐานะพ่อและแม่ที่แท้จริงครับ และท้ายนี้อยากจะฝากถึงพ่อและแม่ทุกท่านนะครับว่าอย่าให้ความสำเร็จที่เราตั้งความหวังไว้ในตัวลูกของเรามาเป็นเครื่องบังตาความรักที่เรามีให้กับลูก จงปล่อยเวลาให้ลูกมีความพร้อมที่จะประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง โดยที่มีเราเป็นเครื่องกระตุ้น และเป็นเครื่องคอยนำทาง ไม่ใช่คอยสั่งการ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วลูกของเราก็คงจะประสบความสำเร็จแบบไม่มีความสุขไปตลอดชีวิตนะครับ และผมเชื่อนะครับว่าพ่อและแม่อย่างเราทุกๆคนคงจะรอคอยความสำเร็จของลูกเหมือนกับบัวที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา เบ่งบานเพื่อแสดงความสวยงามอวดโฉมเพื่อให้คนอื่นได้ชื่นชมครับ หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ต่อคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันในการนำเสนอข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์กันต่อไป และเพื่อให้เพื่อนๆของคุณนั้นได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ